บ่แม่นหลวงพ่อดำกะมาตีเอิ้นคักปานนั้น
บัด เนมโปรดสันดับรับคอ ธรรมภาคกระแสเสียง เป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานเสียงแหล่ ชาดกแปรประพันธ์เพิ่มโดยพิมพาพญาเอกสันเสกคัดเลือกเฟ้นเอามาเล่นเอ่ยเสียง นะ บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาชาติกันที่หกจุลพลสิยอยุคเทศนาจะสอนกล่าวถึงตอนพำเท่าเข้าบอนหิมพานต์มานายพันโฮมเท่าพามกุมสันสาย นะมีแต่โตหายหายเต้นใส่พ่อปั่นเสือ หัวใจเพียหมดหวังดังสิเป็นลมตอง มากะเซวเซวห้องห้วยหวนห่มเฮาตาพามถือไม้เท่าวีนาแล้วแกว่งหลังเดิม นาบ่มีฟังเสียงโหมาไหลโตเต้นจองเท่าพามห้องห้วยห้วยสวยแย่แน่ละโก ว่า มาบังดำขาบสนน้องอีแดงจองทุงไล่พามยันไตเต้นหอย ขึ้นต้นน้อยนั่นก็โคนขึ้นต้นสนนั่นก็หักเลยปิ่นขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวมา ว่าเสนาเสนา มาหายคักแถวมาบันน่าเจริญ เออหยุดหยุดก่อนหยุดนิ่งนิ่งหยุดก่อนบักตาขาวฟังเรื่องเล่าสะก่อนแม่ยาสะเนมานี เบิ่งให้ดีบักตาใบ กูเป็นไผมึงหูบ่กูนี่นอเป็นทูตไทยพญาท่านพันเมื มนะคันมึงเว้าบ่รู้เรื่องเจ็ดชั่วโคตรต้องฉิบหายสู้ต้องตายมืดซุมโทษประหารยิงเป้าคนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจกล้าแก่งเบิดประเทศเขตแคว้นผู้หันกากะแม่นกู มึงอยู่ป่ายังสิฮู้กูสิบอกให้เอาบุญองค์จอมคุณพระสันดรจากนครดลแล้วไผกะเซลเซลอื่นเชิญไผกะเซลเซลอื่นอยากทุนเชิญให้กับเตากูนี่ละสิไปเชิญท่านเท้าให้กับเขาสู่นคร นะจังว่าในตอนนี้เจตบุตรก็จึงได้ ชี้บอกมักคา ไปจนถึงอจุนตาท่านพระฤาษีเฒ่า นะให้ไปเนาน้ำทานถามทางอีกต่อยังอยู่ไกลกะดอนหลายด้านด้านดงเนื้อ นะ สิขอปงลงไว้ บ่อนพามไพสีซองจบทำน้องวาดเบาสิเอาไว้ที่คุณ นะจุลพ้นเบิดมวนมวนบ่มวนก็จำใจ มหาพูนชมไปก็ต่อไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงยนจุลพ้นพ้นผ่านสามสิบห้าคาถาจารย์อวสานพักไว้ โอ้ยขันกันน้ำนา จางต่อเติมสันดอกน้ำ ศรัทธา
ว่าโยมเอ๋ย ยในตอนนี้ต่อจากนี้ สิในหมวดมหาพลมหาพลแม่นดงไม้พันละนาป่าไม้ใหญ่ มหาพลแม่นป่าไม้ทางเข้าเขตเขา พามมันลุกแต่เศร้าได้จ่าต่อพระฤาษีได้วอนองค์มุนีบอกเที่ยวทางด้านจนไปถึงเขตขันหิมวันพระเวทอยู่ พระฤาษีบอกให้หูจ่าแจ้งสู่ประการพระฤาษีก้าวตานสิบอกมาข้าว่าต่อแต่นี้มี ผู้พาแวดระวังขนังล้อมมีแต่จอมเขาขันตันตานั้นเอกอนันตังมึนตื้อเต็มไปด้วยงุนหิน พร้อมไปด้วยหอมหวยเหวเลือกเลี้ยงระดับดูดังเปลี่ยนตั้งรับที่ด้านดงแดนไม่สัตว์ในไพ่เมยมาสิมีเมยมันมังมีนานา ประหลาดลำสิโงเลื่อยเลียบคาน มีพี่ผู้ใหญ่หลายรักษาด้านแดนดงไผ่บ่เคยเที่ยวดงอาจเสียตายไว้หมู่หวย ติดภูเขาเป็นไหวละหาชนแดนฟังองค์กวางฟันมังมาประสงค์ใส่ซอกกินดินละยาวังนั้นขาดผู้สัญจร บ่มีคนเที่ยวทางจอดใส่สิเดินได้มีแต่สาขาไม่กะไพวังมืดหมอกมีนางเครือสอดเกี่ยวเกี่ยวทั่วกะดังคำ ไปไปเห็นข้ามาขามควันสันสยดยองมองบ่เห็นสุริโยมืดมนบ่เห็นแจ้งหิมพานต์บ่มีแห่งปัทภีสึนซุ่มซุ่มบ่ไม่ตาดต้องกะสูงสันซอสัน ดูสง่ามเลือดลำหมอกหัวห้อยหำย้ำลมมาพัดอ่อนอุ่นเอ็นอยู่ดูดังดงดอนดาวเต่าเตยเดียละดา ลูกขาชาติโมไม่มีแท่นั้นมากลาย มีทั้งกกไกวแก้วแก้มกิ่งเครือมันดวงนั้นมีทั้งหลอดแต่ยืดเงาเข้าเยือน เชิญพำเดินดุงดันกระสมดอยดวงดอกขันแม่นคิดหอดสู้ให้ดูได้หมู่มาแล้ว มุมทงนั้นสิพออากาศแจ้งเป็นทงสิลงเลียงเป็นมาลงงงเยงเลียบดงพนังคานภูมิสถานวังนั้นสิมีกวางหัวปลาลอลงมาเลียบใจสิกินยา ปลาขมงพาเมือง เยนอ ทงกะบ่แม่นทงแท้แต่เป็นภาษาขาเสือนพามเดินไปตรงกับไฟเทศไฟอุดรสางทางมันมีหลายเส้นข้ามดงพงดานภูมิสถานบ่อนเพิ่นยังยังแท้ยืดยาวพอเมื่อจบบอนบันหรือเสียพอถ้าแรงไข่ ตาพามเลยลาไปจากพระฤาษีเท่าเอาพลาผลไม้นั้นยัดใส่ถุงไล่พามไปเอาไม้เท่าอันมาแล้วกะเราเดินโคกกะเป็นโคกเยิน เยินตาพามยังจนเสสัตสะบัดไปสะบัดมาแข้งขาโง่โคง เบ็ดใส่ดงดอนดาวเกเด่นเข้าเสเดินยางเอาเมียหน่อยแนบข้างมันแสนสั่นเวทนา นี่ล่ะนอเพิ่นว่าตัณหากุมบังตาปาชาลาดดุดดังมุ่งมันกังบังไว้บ่ให้เห็น เว้นแต่ผู้เพิ่นได้กะบรรลุอาริยาจึงบ่มัวเมากามสาบเสิงกะจึงจ่อประสาชนเฮานี้ย่อมมัวเมาด้วยกิเลสก็จักทุกขเวทโอนั้นมาได้ตั้งแต่กามว่าโยมเบิ่งเย้ยอุปมาคือดอกบัวอยู่ในน้ำปลาเต่าคอยทากิน บ่อาจปีใบโซรับสุริโยใด อุปมาคือพำเท่าเอาเมียสาวมันแสนยากถือผู้หญิงสองใสเสียจำได้ว่าห่างเฮือน หากบ่มีพวกเพื่อนเดินเปียวคนเดียวเที่ยวในหิมวันนกเสภาคพลอยเมืองบานและเห็นเต่าเตยต้นสวนสนกิ่งเครือไว้มันมามัดเกี่ยวสีมัวมุงมืดมุงฝงตะลุงทนเท่าต้นเต้นเต้นใส เที่ยวหากินมากไม่เสียในดาวว่าดานโด เออหน่อยหนึ่งตดล้นหน่อยหนึ่งตกล้นตึงเลี้ยงเห็ดล้นลงดิน พามกะเก็บมากินเงืองลิงเล็มหลอนเก็บกินพ้องทองสมองมึนแก่เมื่อยเหน็บในเอ็ดเมื่อยละตาเท่าอ่อนแห้งพามกะยองแยงลี่นั่นคือพี่พงคางทั้งหลอดขอนหลอดไม่ใจละหอยห่วงเมีย มองดูฝูงซ้ำเสือสัตว์ป่าคณะนกน้อยยุกโกขันคอนเสียคำแรงขี้คอย มองเห็นดอยกวางขันตันตาบอนเสียยางทางแห่งขับแคบคอยเป็นหน่วยห้อมพา ได้ยินเสียงไก่ฟ้าห้องทรงอัศนัยมายุลากาธาขันแขกเขียวขันคู่ สักกูนา มันมีสัวเสนอนคอนเฮียงคู่กูนี่นอบัดเสียเข้าป่าไม่ไผ่กวางผู้เดียว ไปหอดทางคดเลี้ยวสามแยกยืนงงกว่าจากลงทางเดินแยกขวาเหลียวซ้าย ตัดสินใจไปหน้าตามทางเส้นเสือเสือนคือสิสมมาตรมุ่งมโนตังเที่ยงตูง หน่อยหนึ่งตกฮอดส่งดงใหญ่พลันหินได้ยินเสียงยุงเย้าแววเสียงประสานสู้มองดูตาวันข่ายเอ็นเอียงเบียงบายข่ายเลขสามสี่หามาแล้วกะคำจวนมองเห็นพ่อลี้ลับกะเลียนลงขี้คอย พามกะตามองสิ่งสิเป็นจริงหรือว่าบ่มองหลายเทียว่าแม่นไก่สาลากว้างปวงอาสู คงสิเป็นสาราจอสันดอนทรงผนวดพามกะปวดเจ้า เจ้าพ่อปานธรรมว่าใส่นองพ่อพามมองเห็นแล้วหัวใจเต้นตึงตึงเดี๋ยวนี้กำลังถึง แต่ตะวันคำคอยมาเสียน้อยเสียเต้ามา ลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียรรักษามือตา เวลาเดินไปขอยานบ่สมหมายไว้ พอจิตใจผู้ยิ่งนี่ห่วงแหนเขตานีติดในบ่วงโลกีว่าท่านลูกได้สิเอาให้ดังประสงค์ ในคืนนี้กูควรเอาวงกดขนิ่งนอนในทางเออพ่อว่าแล้วทิมยามว่างหมอนนอนอยู่ในโคหานั้นกึ่งหินอัดธรรม เสียงพึมพำพำเท่านั่นไว้หนมันจมในหนึ่งกลโกเกกบะดังเท่าว่าทั่วผู้ หัว โยมเอ้ย เอาลาโน พอตัว โยติกาไว้นี่ก่อนมหาพลมีแปดสิบพระคาถาทวนทวนเสีย มวนก่อนลาโย